งพี่น้องครับ เอา ผม <laughs> ผมตำเครื่องมาแล้วก็จังเอามาค้นพี่น้อง เพราะว่ากันเฮาตำมา พูน ถามว่าได้ตำบ่ไม่ได้ตำหรอก ค้นเครื่อง <laughs> ตำแล้วมันติเละอันนี้พี่น้อง อื้อหือ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางคือเก่าครับพี่น้องครับ เอา กุ้งสด ใส่กันกับสายบัวแดงพี่น้อง สายบัว บัวแดงพี่น้องครับเอา ผม <laughs> ผมตำเครื่องมาแล้วก็จังเอามาค้นพี่น้อง เพราะว่ากันเฮาตำมา พูน คันเฮาตำมาตั้งแต่บ้านมันสิ มันสิบ่มันสิคายเครื่องพี่น้องบัวแดง บัวแดงนี่ ยังเหลืออยู่ดิ <laughs> ยังเหลืออยู่มืดค่ำอีกแล้วครับพี่น้อง มายามใดก็มืดค่ำยามนั่นเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางบัดนี้ อืม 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 เฮ้ยเผ็ดเนี่ย ถึงใจดีครับคันได้เผ็ด จำน้ำจนให้ตัวเองนะพี่น้อง อืม อันตำเครื่องแล้วจะมาค้นด้วยกันครับ ถามว่าได้ตำบ่ไม่ได้ตำหรอก ค้นเครื่อง <laughs> ตำแล้วมันติเละอันนี้พี่น้อง อือหือ มันออกสีน้ำบักกอกเลยพี่น้องสีออกคำๆนะ อื้อหือ บักกอกสุก อย่าพึ่ง ค่ำมืด หนีจากจ่ากวางพี่น้อง ต้องเลิกงานซะก่อนเนาะ แล้วตั้งแต่มื้อครับพี่น้อง ครับเมื่อใดเมื่อเด็กกะท่าอยู่เที่ยงนาครับ ถ้าเมื่อใดที่ ยังพอ เห็นสลัวสลัวที่กสิมา หม่องนี่ครับจากกวางเรื่องหม่องนี้เพราะมันเงียบสงบดีพี่น้อง สายบัวแดงเขาหาได้ตามทุ่งนาเด้อพี่น้องมันออกหลายนำบ้านเฮา แต่ว่าส่วนวัตถุดิบกุ้งหรือว่าหัวหอยก็ได้พี่น้องตำใส่กัน คือพี่น้องครับ เคยพี่น้องอาจจะตำใส่แต่งแต่ ไหลบัวเนาะ ลองเอาบัวแดงเบิ่งเด้อพี่น้อง ของบ้านเฮา แซ่บเพื่อกันตำซื่อๆก็แซ่บครับ <laughs> บัวบ้านเฮาเนี่ย เอาพี่น้องครับแซ่บเผ็ดถึงใจคือเก่านะครับสูตรจากกวง จากกวงเอาบักพริกแห้งพี่น้อง ตำมันก็เลย อ่าจากกวงมักมันว่า ผมว่ามันมีกลิ่นหอม ก็เลยเอาบักพริกแห้ง นะครับแต่ว่าความเผ็ดนี่สุดยอดสุดๆแล้วครับพริกแห้ง เนาะ เป็นตำกุ้งใส่กับสายบัวแดงนะครับแซ่บๆฝากพี่ต้นน้องนะครับทุกๆมื้อนะครับช่วงแรงๆนะครับตอนนี้อากาศมันก็ช่วงที่แปรปรวนแน่เนาะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ปรับฤดู ปรับฤดูก็คือว่ามันสิมีหนาวเข้ามานำ แล้วก็ฝนก็สิเบิดไป นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็สิมานำลมพี่น้องครับช่วงหน้าหนาว นะครับเนาะ ฝากความห่วงใยไปหาพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี จากหวงรับชมคลิปของจากหวงทุกๆมื้อพี่น้องครับ ครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ